เอาละครับกลับเข้ามาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะทีมสีแดงนะครับเป็นแชมป์นะฮะได้เข้ารอบมาเพราะฉะนั้นนะฮะมีโอกาสชิง 10,000 บาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์กิฟ และกำแพงโบนัสวันนี้ของเราเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาชนิดหนึ่งในซีเกมนั่นก็คือยกน้ำหนักนะฮะยกน้ำหนักนี่ถือว่าโอ้โหโด่งดังมากจนกระทั่งมีประโยคฮิตประโยคนึงจำได้ไหมฮะ
สู้ครับ
สู้เว้ย
โอ้
สู้ไหมครับ
สู้เว้ย
โอเคนะฮะจะสู้นะเชิญที่ Play Area พร้อมไหม สีแดงพร้อมไหม พร้อมนะฮะกำแพงซ่า
มันง่ายมาก ไม่ได้กระโดดแล้วมันได้อยู่แล้ว
โอ้โห
และแล้วพวกเขาก็ทำได้ นี่คือกำแพงของกีฬายกน้ำหนักครับ แรกๆดูคุณเขาทรายกับลูกทีมจะเกี่ยงกันเล็กน้อย แต่พอกำแพงมาถึงทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตากระโดดพร้อมกัน และลอดไปได้อย่างงดงาม ต้องขอชมคุณเขาทรายครับ ที่แม้ว่าหัวเข่าจะติด แต่ก็ใช้ความแข็งแรงดันทะลุมาได้ นี่แหละครับขวัญใจชาวไทยหัวหน้าทีมสีแดงเขาทรายกาแล็กซี่
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้นะทีมสีแดงนะครับถือว่าเป็นแชมป์ไปแล้วนะฮะและแน่นอนผ่านกำแพงโบนัสนะฮะรับอีก 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟ และนอกเหนือจาก 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟแล้วนะฮะทั้ง 3 ท่านจะได้ถ่ายภาพนะขึ้นกำแพงกิตยศด้วย สุดยอดมากๆเลยนะฮะอันนี้นะฮะน้อยคนมากที่จะได้ขึ้นกับเรานะฮะ
จริงปะ
ถือว่าเก่งมากนะครับตบมือหน่อย เอาละฮะวันนี้นะฮะก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีเป็นแชมป์ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถผ่านกำแพงโบนัสไปได้นะครับเอาละวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมสีน้ำเงินมาใหม่ไหม
มาครับ
มานะฮะขอขอบคุณพี่สมจิตด้วยนะฮะหัวหน้าทีมสีน้ำเงินขอบคุณมากคร
ครับผม ขอบคุณครับขอบัคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ และแน่นอนนะต้องขอขอบคุณพี่ระนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ระครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทีมสีแดงด้วยนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับสระว่ายน้ำ JD Pool และกาแฟเนเจอร์กิฟ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะสนใจอยากมาร่วมเล่นรายการของเรานะฮะเหมือนกับน้องกรีนแบบนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับที่ www.holeinthewallthailand.com นะฮะหรือว่าอยากทราบข้อมูลข่าวสารเข้าไปดูได้นะครับที่ facebook.com/holeinthewallthailand นะฮะมีข้อมูลของเราเยอะแยะมากมายนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ